ลอดทางเลย
พูดจริงๆ
เออ
ผมไม่ได้บ่นว่าผมเหนื่อยหรือว่าอะไรขับรถให้หัวหน้านั่ง
มึงบอกปวดขา
ผมบอกว่าปวดขาเพราะเมื่อวานไปเตะบอล
กูถามว่ากูถามไงว่ามึงปวดปวดขาเรื่องอะไร
อ่า
บอกเตะบอลมาเหรอมึงบอกว่าขับรถให้เขา
เอามันก็ขับรถมันก็ต้องปวดขามั่งมันไม่ได้ขยับเลยมันนั่งอยู่ท่านี้
ก่อนก่อนก่อนจะไปเกณฑ์เรื่องบอกว่าเดี๋ยวขับคนเดียวแล้วพี่ เนี่ย
ผมว่าไอ้คำนี้ไม่ได้พูด
ย้อนเนี่ย
เอ้าเออกูโกหกกูก็ล่อน
ใครพูดพี่อ๊อด
กูก็ล่อนไอ้บาสพูด
ย้อนไอ้ป้าโทรหาไอ้ป้าโทรหาไอ้ป้าอยู่ไหนจุดพักรถ
แล้วพูดว่า เออ
บอกกำลังจะออกจากบ้านกูกำลังจะออกบ้านผมมาจุดพักรถแล้วมันยังไม่ออกเลนบนหู
เอาหัวหน้าเขาเข้าห้องน้ำเราก็ต้องรอถูกไหมล่ะอ่ะเขาเข้าห้องน้ำ
นานหายจำอะไร ไม่ใช่มึงนานเกิน
แล้วเขาเลี้ยงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรผมก็บอกเอาเราก็ต้องรอ
แล้วก็บอกว่าขับคนเดียวเลยไอ้มาทำไมไม่ใช่ช่วยขับนั่น
เออพี่ไอ้
ไม่
มึงพูด
ไอ้ป้าพูด
ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูด
แล้วบอกเขาเลี้ยงทุกอย่าง
มึงก็ แล้วตอนสอนรามเดินไปมึงสะกิดให้กูแซวด้วยไอ้บาส
ตายแล้ว
นี่หัวหน้าผมไม่ได้พูดอะไร
นี่แกเดินมาถาม
ไอ้บ้านมาขับรถกูกลับเดี๋ยวกูขับให้น้องเองขับให้น้องกูได้มึงไปขับรถกูไป
แกนี่จริงๆเลยนะพี่อ๋อ ผมขับได้
เอากูขับปะล่ะขับได้นะ
แล้วบ่นตลอดทางเลยขับคนเดียว
นี่ กาแฟเต็มแก้วเลยกินได้ไม่กลัว
ป้ามาขับว่าป้าเปลี่ยน
เนี่ยมันขับให้พี่มาตลอดทางมันไม่บ่นสักคำเลยมึงขับให้น้องมึงบ่น
กูกูยังไม่พูดเหี้ยเลย
ไอ้ห่ามึงมึงยังไงเนี่ย
พวกมึงนะสามตัวนะพวกมึงนะ
เนี่ยแหละพี่บายก็บอกว่าตอนแรกผมนึกว่าพี่ใช้ผมขับขากลับ
เฮ้ย ไอ้ออสเลย
ไม่ แล้วจะรอให้กลับพร้อมกันด้วย
แล้วหน้ากูก็ตึงเถียงที่อะไรเอาไม่ได้เลย
เออแล้วมึงพูดกับพี่
แบงค์ไม่ต้องนี่เขาหรอก
เออเฮ้ยมึงพูดอะไรมึงพูดจา
วันหลังให้พี่ไปขับก็ได้แบงค์
มึงพูดกับพี่กูเนี่ยแล้วกูไม่ยอมได้เลย
วันหลังให้พี่ไปขับได้ พี่ไปขับได้
เราก็เลยไม่ยอมย้อนแล้วแล้วแกบ่นอะไรค่าทางด่วนอะไรวะ
รถคันนี้พี่เคยขับ ฮะ
แกบ่นค่าทางด่วนอะ แกคุยกับเขาเลยเนี่ยเขาอยู่เนี่ย
อะไร
เฮ้ยให้ขยับรถรถ
แบงค์เขาบ่นค่าทางด่วนอะไรแกแกไปปาจีนอะไร
กูกูไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่า
ไม่ใช่แกอึกอักทำไมแกจะไปปาจีนใช่ไหม
ก็กลับกลับ
ไอ้ป้าบอกว่าเฮ้ยทางมันเปลี่ยว
ไม่ได้บ่นแต่บอกว่าถ้ากลับมาจีนไม่ต้องเสียค่าทางด่วน
เออแล้วแล้วเขาก็ให้ค่าน้ำมันมาแกไม่จ่ายค่าทางด่วนอ่ะ
เออ ฮะ ก็จ่ายค่าทางด่วนก็หมดอ่ะ
เออ
เออกูโกหกกูก็ล่อน
ใครพูดพี่อ๊อด
กูก็ล่อนไอ้บาสพูด
ย้อนไอ้ป้าโทรหาไอ้ป้าโทรหาไอ้ป้าอยู่ไหนจุดพักรถ
แล้วพูดว่า เออ
บอกกำลังจะออกจากบ้านกูกำลังจะออกบ้านผมมาจุดพักรถแล้วมันยังไม่ออกเลนบนหู
เอา
นานหายจำอะไร
หัวหน้าเขาเข้าห้องน้ำเราก็ต้องรอถูกไหมล่ะอ่ะเขาเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่มึงนานเกิน
แล้วเขาเลี้ยงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรผมก็บอกเอาเราก็ต้องรอ
แล้วก็บอกว่าขับคนเดียวเลยไอ้มาทำไมไม่ใช่ช่วยขับนั่น
เออพี่ไอ้
ไม่
มึงพูด
ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูด
แล้วบอกเขาเลี้ยงทุกอย่าง
มึงก็ แล้วตอนสอนรามเดินไปมึงสะกิดให้กูแซวด้วยไอ้บาส
ตายแล้ว
นี่หัวหน้าผมไม่ได้พูดอะไร
นี่แกเดินมาถาม
ไอ้บ้านมาขับรถกูกลับเดี๋ยวกูขับให้น้องเองขับให้น้องกูได้มึงไปขับรถกูไป
แกนี่จริงๆเลยนะพี่อ๋อ ผมขับได้
เอากูขับปะล่ะขับได้นะ
แล้วบ่นตลอดทางเลยขับคนเดียว
นี่ กาแฟเต็มแก้วเลยกินได้ไม่กลัว